พี่คิดว่า21โลน้ำหนักตัวเราจะลงไปเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะประมาณ2 โลนะ
2โลเนาะ
2 โลบวก
<laughs> 2โลบวก
ผมว่าน่าจะโลครึ่ง
โลครึ่งเนาะ
ผมว่าโลครึ่ง
พี่ผู้ชายครับ
ผมเหรอครับ ผมมองว่าจริง ๆ ประมาณห้า ครึ่งกิโลกับโลนึงอะประมาณนั้น
อ๋อครึ่งกิโล
สักกิโลหนึ่งนะผมนะ
โลหนึ่งเนาะ
ประมาณโลนึงหรือประมาณ6
พี่อีฟคิดว่าวิ่ง21โลแล้วน้ำหนักเราจะลงไปเท่าไหร่คิด
น่าจะสัก3 ขีด 4 ขีดไม่เกินนี้
อ๋อ4ขีดนะครับ
ครับ
ผมเคยลองแล้ว
<laughs>
ชื่อเอครับ
พี่ผู้ชายชื่อเอเนาะ
ชื่อเอครับ 21 โลลงไปอย่างน้อยก็2 ถึง 3 โล
สวัสดีครับบินนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องคอกวัว Running นะครับ พอดีวันนี้มาวิ่งที่อ่างเก็บน้ำบางพระที่ชลบุรีนะครับวันนี้ก็กะจะวิ่ง21กิโลเมตรนะครับก็ถือโอกาสว่าจะ challenge เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นการ challenge ลดน้ำหนักนะครับ ก็จะลองดูนะครับว่าที่วิ่งไป21กิโลเมตรนั้นน้ำหนักตัวของผมจะลดลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนคลิปที่ผ่านๆมาก็เป็นการ challenge แค่โซน2โซน30กิโลเมตรนะครับแต่รอบนี้เป็นการลอง21กิโลเมตรนะครับแต่ไม่ต้องสนใจใน โซนหัวใจนะครับว่าอยู่โซนไหนนะครับขอแค่วิ่งครบ21โลก็จะลองมาชั่งดูนะครับว่าน้ำหนักตัวของเราจะลดลงไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ
เองเนี่ย แกะกล่องของพี่เล็กแกะกล่องเหมือนกัน
อ๋อจริงดิ
พี่เล็กบอกว่าไอ้สกอนี่นี่ไม่ต้องวอร์มแล้ว วันนี้กามิน ไม่เข้าพวกอยู่เครื่องเดียวนะกินครอส โอ้ย
โอเค นี่ก็จะเตรียมตัวปล่อยแล้ว <laughs> ในประธานเปิดงานไม่มีอ่ะ
เอ้ยเล็กจุดพูดหน่อยได้ไหม
จุดพลุแห่แบบเด็กเมนชูหน่อยไม่มีใครจำทำคลิป
1 2 3กด ไอ้
เดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับออกตัวไปแล้ว เดี๋ยวของผมก็จะกดด้วย ไปแล้ว
ไปนอนทั้งชุดกีฬาเลยก็
ค่ายไหนเนี่ย
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
รับยางวงด้วยนะครับ
เอาถึงจุด checkpoint แล้วนะครับ นี่ถึงจุด checkpoint แล้ว วิ่งย้อนกลับแล้ว ก็จะวิ่งย้อนกลับนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สันเขื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นฝั่งเหนือนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ก็ถึงจุดให้น้ำครับ อันนี้ถึงจุดให้น้ำแล้ว น้ำครับครับผม เดี๋ยวก็จะไปต่อ มาแล้วนะครับ <laughs> ถึงจุดกลับตัวแล้ว
เราไม่สว่างแล้วฮะ
<laughs> นี่นะครับจะเป็น อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ นี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำบางพระช่วง ประมาณ 6:10 มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ครับกลุ่มตามกลุ่มตาม <laughs> นี่ก็กลุ่มนำ ผมก็จะเป็น ตากล้องนะ <laughs> เดี๋ยวอัดคลิปไปเรื่อยๆก่อน อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ตอนนี้ก็ได้15 โลแล้วนะครับ ไม่ได้วิ่งไกลนานก็จะเหนื่อยๆหน่อย ล้าๆหน่อย เดี๋ยวอีก6 กิโลเดี๋ยวรู้กัน ไป นี่กลุ่มใหญ่เลยนะครับ โยสวัสดีครับ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มนี้ <laughs> ครับ <laughs> เอ้ยถอดเสื้อได้ไง ไปแล้วนะครับพี่ไฮนะครับ มีนา ได้16 โลแล้ว
วันนี้ใส่เสื้อมาราธอนแรกมาด้วยนะเนี่ยเสื้อในทีม
<laughs>
โปรโมทหน้าดูพี่ อะไรเนี่ย
เสื้ออันนี้เสื้อ finisher หรือเสื้อออก
finisher
อ๋อ
4 ปีที่แล้ว3 ปีที่
ช่วงเช้าเช้า ถ่ายตากล้องหน่อยไปไปมาจะไม่ตากล้องไม่ออยเลยออกช่องละ <laughs> ถ่ายพี่เบาเยอะ
ถ่ายหมาด้วย
น้องหมาออกมาเดินด้วย
แต่มาวิ่งจูงลำบาก เหนื่อย
เนี่ยคนถือกล้องนี่เมื่อย อ๋อ ไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
วันนี้เยอะมาก
วันอาทิตย์ด้วยเลยเนาะ
มันก็มัน5 วันแล้วไงเปลี่ยน
<laughs> ฝั่งนี้ก็อบต.บางพระ นี่ก็มีนักวิ่งหลายๆคน กำลังจะวอร์มเพื่อออกไปวิ่งนะครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
วิ่ง
ช่วงเช้าๆแล้ว <laughs> เอาครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นช่วง น่าจะกลางๆเส้นทางแล้ว ประมาณ 17 โลแล้ว ถ่ายกลุ่มนำก่อน pacer เส้นทางนี้ก็จะเป็นรอบอ่างฝั่งทิศเหนือ เป็นเลนจักรยานครับ แต่ก็จะโดนคนยึดไปแหละ <laughs> ซื้อด้วยนะ3 ลูก 100อ่ะ ตอนนี้19 โลจะ20 โลนะครับ ด้วยความว่า อยากได้ซับ2สวยๆนะครับ ระยะฮาฟนะครับ ก็เลย โลสุดท้ายต้องขอสับแบบตีนแตกหน่อยนะครับ เพจ4ไปๆนะครับ นี่นะครับเพจ4ครับ440นะครับ ขอวิ่งเพจ4ไปๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เพจ435นะครับ ต้องการจะทำซับ2นะครับ เลยต้องเร็วหน่อยโลท้าย ตอนนี้วิ่งอยู่ที่เพจ435นะครับ เหนื่อยเหมือนกัน นี่ 440 ครบแล้ว21 โลนะครับ เหลืออีกประมาณ100 กว่าเมตร สับสองจะทำได้ไหมครับ 100 เมตรเนาะ ฮาฟก็คือ 21.098 จบไปแล้วนะครับ1 ชั่วโมง 58นะครับ ในที่สุดก็จบไปแล้วนะครับฮาฟนะครับ ก็ วิ่งไปที่ 21 โล 130 เมตรนะครับ จบที่ ชั่วโมง 58 10 วินะครับ ก็ถือว่าวันนี้ประสบผลสำเร็จสับสองนะครับ นี่ก็รอพี่ๆเขานะครับ ได้สับสองไหม
สับสองครับสับสอง
สับสอง ไปเอาให้ครบ
รูปด้วยนะ เล่นหน้าเล่นตาซื้อรูปเลย
เปล่า
ตามเป้าครับ540เป๊ะ
โอ้ยนี่ครับเพจ
1 ชั่วโมง59
1 ชั่วโมง 59 32 21 12ครับ คนนี้ pacer มืออาชีพ <laughs> โอเคโอเค ยอมวันนี้คนนี้ยอมใจ สู้หน่อยพี่สู้หน่อยจะจบแล้ว เป็นไงบ้างไม่ไหวเหรอ
โอ้ยนู่นไปกลับตัวนู่นเลยนะ
โอ
กลับ้ตัวไกลไปหน่อยสุดท้ายเลย
มีเกทับมีเกทับนิดนึง
จริงเหรอ แต่ก็ได้21โลเหมือนกัน
วางแผนผิดวางแผนผิดคำนวณผิดไม่เก่งคำนวณ เลยกลับตัวนู่น หลบหน่อยครับหลบหน่อย
รองเท้าสวยอ่ะรองเท้าสวยเอาแอดมินถ่ายรูปรองเท้าสีคู่นี้หน่อยดิ
โอ้โห จบไปแล้วนะครับ21 โลวันนี้นะครับ ก็วิ่งได้ตามเป้านะครับ ก็คือสับ2นะครับ ก็คือวิ่งต่ำกว่าเพชร540นะครับ ก็ที่ challenge ไว้ว่าจะชั่งน้ำหนักนะครับ วันนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณโซน3เดี๋ยวรอชั่งน้ำหนักของพี่ๆเขาด้วย เดี๋ยวจะขึ้นตาชั่งแล้วครับ มาดูนะครับว่า21 โลน้ำหนักตัวจะลงไปเท่าไหร่ เอาขึ้นไหมขึ้นไหม
โอเคขึ้นได้ช่าง
เดี๋ยวรอล็อกก่อน 66.35 66.35 เดี๋ยวรอดูของพี่บ่าว21 โล
เมื่อกี้89นะครับ
ผมจำไม่ได้ พี่บ่าวยืนนิ่งๆ
เดี๋ยว ลดไปครึ่งโลเองวิ่งตั้งนานโอ้โห โอ
เดี๋ยว้แป๊บนึงพี่หมาเดี๋ยวมันจะล็อกของพี่บ่าว 88.05 นะครับ
ลดไป 0.95 กิโล เยอะนะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะลืมชื่อ
เอกครับพี่ศักดิ์ครับ
พี่อันนี้พี่ศักดิ์
อ๋อ พี่เอก
พี่เอก
ก็รู้จักแล้วพี่ศักดิ์
พี่เอกพี่เอกขึ้นละ ขึ้นช่าง หลังชกนะครับ
อ๋อ
ของพี่เอก
นี่สุดยอดแล้วดีนี่ชั่งน้ำหนักก่อนวิ่ง
72.00 พอดีนะครับ
ลดลง 8.8 8.5
ลดไปเท่าไหร่
มี before after ด้วยเหรอ
ลดอะ
ใช่ครับทำช่อง YouTube ครับพี่
อ๋อ ลด 8 ขีดนี่ลด 9.5 ขีด
เดี๋ยวให้ทาย
ยงน่าจะไปลดเองนะเหลือแต่ดู
อันนี้พี่ยงนะครับพี่ยงขึ้นแล้ว
ไม่น่าลดนะคนยกเนี่ยถ้าลดไม่รู้เหลือเท่าไหร่อะ
โอเคพี่ยงยืนนิ่งๆนะครับพี่เดี๋ยว
ลดโลหนึ่ง
โอ้
โอ้
มันพกเกลือมาโลนึงเมื่อกี้
ของพี่ยงนะครับ 57.40 นะครับ
ลดไปโล
<laughs> พี่ผู้หญิงจะขึ้นช่าง
นี่ขาแรงมอเกษตรครับมาแล้ว ตัวนี้อวบหน่อยครับ
ของ
โอ้ยพี่ศักดิ์หนูเคยผอมอยู่นะ
ตัดคอร้อนไลน์
พี่ผู้หญิงขึ้นหน่อย
เคยผอม
ได้ช่างมาจากบ้านเปล่า
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาของพี่ผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวยืนนิ่งๆนะครับพี่เดี๋ยวมันจะล็อกโอเค 42.75 นะครับอันนี้วิ่งได้กี่โล
15
15ไหนๆก็ขึ้นช่างแล้วแต่ไม่ได้ช่างก่อนวิ่งพี่คิดว่าวิ่ง half นี่น้ำหนักตัวจะลดลงไปประมาณเท่าไหร่
half เหรอ
half ใช่
โลเดียวอะ
สักโซน 3โซน4โซน2เลยไหม
โลเดียว
โลเดียว <laughs> นี่ก็
โลเดียวแต่โซน5นะ
<laughs> โอ้
ไม่เคยวิ่งโซน2โซน3เลยอะ
โอเคครับ
โซน 5ตลอด
ไม่เล็กนะครับ
อันนี้ พี่เล็กจะขึ้นช่างแล้วครับเล็กแต่ชื่อใช่ไหมพี่
พี่เล็กต้องประคองขึ้นช่างไหมเนี่ย
<laughs> ยืนนิ่งๆนะพี่ยืนนิ่งๆเดี๋ยวมันจะล็อกเอง โอเคของพี่เล็กนะครับ 74.50 นะครับ
ลดไป3 โลเลยเหรอ
เดี๋ยวลดไปเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปย้อนดูคลิป
77อยู่นะตอนนี้
75.9
อ๋อ
ทางไหนครับ
นี่ดีนะใส่ไนกี้ถ้าใส่อาดิดาสมานี่แม่งไม่เข้าพวกเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิ่ง 21 โลรอบอ่างเก็บน้ำบางพระของผมในวันนี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีอะไรมาให้ดูอีกนะครับขอบคุณนะครับ